ก่อนหน้านี้นะครับร้าน SaleBike Rama2ของเราได้ลงรีวิวในส่วนของเจ้าตัว Honda CB 650 Special Edition นะครับที่บอกได้เลยว่ากระแสถามเข้ามาล้นหลามกันมากๆแต่ไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับตัวรถขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะวันนี้ร้าน SaleBike Rama2ของเราจัดให้กันอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้าตัว Honda CB 650F Special Edition นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่ออกตัวไว้เลยว่าตัวรถมาพร้อมกับของแต่งจัดหนักและจัดเต็ม
ร้าน SaleBike Rama2 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นให้ราคาสูงพร้อมไปรับรถถึงหน้าบ้าน
ร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับผมมีรถบิ๊กไบค์ให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับผมและที่สำคัญนะครับทุกคันที่เราเปิดจำหน่ายขายในราคาย่อมเยาจับต้องได้ราคาไม่แรงนะครับมีทั้งระบบเงินสดและเงินผ่อนนะครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
กราบสวัสดีและสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ของเรากันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับมาเจอผมกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับคลิปนี้ครับผมขออนุญาตจัดให้เอาใจสาวกสี่สูบสาย Naked Bike กันบ้างครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับเจ้าตัว Honda CB 650F Special Edition ของเราคันนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2016 ของแต่งตัวรถให้มาแน่นๆเรียกว่าพร้อมหล่อกันเลยทีเดียวและที่สำคัญตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama2ราคาจัดจำหน่ายจับต้องได้กันแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆมีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญที่สุดในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนเราเปิดเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็ม ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับรถทุกคันที่มารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตนะครับเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันก่อนเลยครับราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CB 650F โครงแดง Special Edition คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาเพียงแค่ 159,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนนะครับงวดละ 4,481 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 3,946 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้ลด 50% นะครับเหลือเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับรวมออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 15,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับก็ได้ทราบนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจนะครับอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับผมมาชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเราก็แบบจัดหนักและจัดเต็มเลยดีกว่าในส่วนของอันดับแรกเช่นเคยครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถก่อนเลยนะครับขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 22,000 กิโลนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์สดมากๆระบบไฟตัวรถติดครบสมบูรณ์ทุกจุดทางร้าน SaleBike ของเรา service และเปลี่ยนถ่ายของเหลวรวมถึงเช็คในส่วนของระบบไฟให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับตัวรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับกุญแจชิปแท้จากศูนย์ถึง2ดอกคู่มือการใช้งานและ book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆพร้อมใช้อีกเช่นกันนะครับ มาไล่ดูนะครับในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถเป็น Special Edition แท้จดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2016 โฉมตรงปี สีสันตัวรถลวดลายตัวนี้เดิมโรงงานทุกจุดสวยๆ ใสๆนะครับและที่สำคัญตัวนี้นะครับตัวรถศูนย์ตรงเรื่องอุบัติเหตุหนักล้มชนหนักเจ้าคันนี้การันตีให้เลยว่าไม่มีมาแน่นอนนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับผมมาไล่ดูในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังของตัวรถคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนของตัวยางนะครับเจ้าคันนี้ตัวรถมาพร้อมกับยาง Pirelli Angel หน้าหลังนะครับตัวนี้ใหม่ๆดอกยางเต็มๆหน้ายางไม่แข็งนะครับเอาไปพร้อมขี่พร้อมออกทริปท่องเที่ยวกันได้เลยครับ ถัดจากในส่วนของสภาพตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้ตัวรถให้ของแต่งอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยอันดับแรกจะเป็นในส่วนของตัวชุดชิวหน้าแต่งนะครับตัวนี้ทรงหัวใจ ของ K2 พร้อมกับขายึดชิลตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้มองเข้ามานะครับบอกเลยว่าเด่นเด่นดุดุครับ ไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวชุดบังโคลนหน้า บังโคลนหน้าตัวนี้ให้มานะครับผมเป็นงาน ABS ลายคาร์บอนนะครับของ Massimo ตรงรุ่นสำหรับ CB 650F โดยเฉพาะนะครับเรียกว่าหล่อๆใสๆไล่ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ตัวรถครับตัวนี้ให้มาเป็นของฟากี้นะครับสีแดงตัดกับดำนะครับให้มาสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับเลือกปรับเลือกใช้งานตามความชอบได้เลย เท่านั้นยังไม่พอไล่มาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดกระจก ตัวนี้ให้มาเป็นกระจกแต่งแบบปลายแฮนด์ของ Racing Power ยึดแน่นแข็งแรงเรนกระจกมองเห็นชัดเจน ไม่มีหลอกตากันแน่นอนครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหน้านะครับไล่มาดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety หรืออุปกรณ์ป้องกันของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับซึ่งออกตัวไว้เลยว่าเจ้าคันนี้ให้มาเต็มๆหลากหลายจุดกันเลยทีเดียวนะครับจุดแรกครับในส่วนของตัวถังก่อนเลยครับตัวถังอันนี้นะครับให้มาถึง 3 จุดเต็มๆอย่างแรกจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันรอยถังน้ำมันนะครับตัวนี้ให้มาเป็นงานคาร์บอนแท้เป็น pure carbon ตรงรุ่นแบบครึ่งใบอีกนิดนึงนะครับไล่มาในส่วนของตัวกันรอยฝาถังตัวนี้ให้มาเป็นงาน pure carbon อีกเช่นกันนะครับของ Woods นะครับตรงรุ่นสำหรับ CB 650F โดยเฉพาะตัดเข้ากับสีดำของตัวรถได้หล่อแบบลงตัวเลยทีเดียวมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดกันรอยตัวถัง ตัวนี้เสริมเข้ามานะครับเป็นของแต่งจากศูนย์ตรงรุ่นเป็นลักษณะแบบยางซิลิโคนนะครับตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับป้องกันตัวถังจากหัวเข็มขัดได้ค่อนข้างดี ไล่ลงมาบ้างครับในส่วนของตัวชุดด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับชุดด้านล่างให้มาเป็นชุด crash bar แต่งตรงรุ่นนะครับผมของโมโตซาร์นะครับตัวนี้ยึดเข้ากับหูเครื่องเดิมนะครับยึดแข็งแรงยึดแน่นนะครับ crash bar ขนาดใหญ่ป้องกันตัวรถได้ดีเลยทีเดียวไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับด้านหน้าให้มาในส่วนของตัวชุดกาดหม้อน้ำแต่งครับ ตัวกาดหม้อน้ำนะครับเป็นของโมทีฟครับตรงรุ่นอีกเช่นกันเป็นงานมีเนียมขนาดใหญ่เรียกว่าป้องกันและ save หม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของแต่งเสริมหล่ออย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับ มาดูนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดอกล่างนะครับ ตัวนี้นะครับเดิมๆโรงงานจะไม่มีมาให้นะครับ แต่เจ้าของนะครับเบิกมาในส่วนของตัวชุดอกล่างแต่งตรงรุ่นจากศูนย์นะครับ ตัวนี้วัสดุงานเป็น ABS ยึดแน่นแข็งแรงนะครับ ขายึดตรงรุ่นเข้ากับตัวเครื่องและตัวโครงนะครับ ผมเสริมให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดเยื้องพักเท้าด้านหน้านะครับ ตัวนี้เสริมเข้ามานะครับ เพื่อให้ท่าขี่ดูสปอร์ตดู racing นะครับให้ง่ายต่อการเข้าโค้งมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ ชุดขาเกียร์ด้านหน้าตัวนี้เป็นของแต่งงาน CNC นะครับเยื้องเข้ามานะครับเพื่อให้ใกล้กับตัวพักเท้ามากขึ้นนะครับทำให้เตะเกียร์เข้าเกียร์ได้ง่าย ๆนะครับ ไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดโซ่และสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดโซ่และสเตอร์แต่ง ตรงรุ่นครับตัวนี้ใหม่ๆเหลือๆใช้งานกันได้อีกยาวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถที่เรียกว่าขาดกันไปไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับรถ Bigbike นะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าคันนี้ตัวรถนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic Shorty เสียงโหดๆมันๆนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุด slip-on คันนี้ให้มาพร้อมกับ slip-on แบบ full ขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าคันนี้รั่นมันสะเทือนกันแน่นอนนะครับก็พาทุกท่านนะครับไล่ชมรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับไปฟังเสียงท่อกันว่า ตัวนี้มันจะรั่นมันเร้าใจแบบที่พูดไว้กันหรือเปล่านะครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับมาฟังเสียงท่อกันว่าจะรั่นมันเร้าใจขนาดไหนอันดับแรกไปเปิดกุญแจ test ในส่วนของระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับระบบไฟนะครับ ไฟผ่าหมากติดครบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟสูง แต่ดังปกติครับตัวนี้เป็นแต่ลมนะครับลืมแจ้งไปด้วยมาลองสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับผมขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ จบเลยรอบเดินเบานี่เงียบสนิทนะครับตัวนี้ ตัวเครื่องเงียบนะครับไม่ดังไม่หอน ด้านหน้านะครับระบบไฟตัวรถติดครบนะครับลืมแจ้งไปนะครับในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยวแต่งแบบ LED นะครับตัวนี้จะเป็นของในส่วนของตัวพวกรหัส R นะครับให้มาด้วยเลยติดครบสว่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียว เครื่องเงียบนะครับคันนี้ ตัวท่อนะครับเสียงเร้าใจรอบเดินเบานะครับ แค่นี้ก็มันแล้วมาฟังเสียงตอนเร่งเครื่องกันบ้างดีกว่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกดเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ รันๆนะครับตัวนี้มันเร้าใจแน่นอน ด้านหลังนะครับ ระบบไฟติดครบอีกเช่นกันนะครับ สมบูรณ์ครับยางใหม่หน้าหลังโซเตอร์เหลือ สีสันตัวรถสวยครับ ใครพลาดคันที่แล้วไปนะครับบอกเลยว่าคันนี้รีบเลยครับ นี่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับปิดระบบไฟนิดนึงนะครับ off run ครับตัวนี้ทำงานปกติครับ
จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB 650F Special Edition ปี 2016 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามไว้ด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ